Samrada Paradise สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของไม้มงคลแห่งปีนะคะ ปีนี้เป็นปีเสือหรือปีขาลนะคะ หนึ่งในไม้มงคลที่สำคัญที่ทุกท่านควรมีก็คือกวักมรกตนี้แหละค่ะ ค่ะวันนี้จะนำเรื่องของตำแหน่งการวางกวักมรกตนะคะ กระถางนี้นะคะก็เป็นกระถาง 18 นิ้วเป็นกระถางมังกรนะคะ ซึ่งเราวางหน้าบ้านนะคะ หน้าทางเข้าบ้านของเราเลยค่ะนะคะ ถ้าเห็นด้านนู้นถัดไป อันนั้นก็เช่นเดียวกันค่ะ กระถางเดียวกันนะคะ คือ 18 นิ้วเช่นเดียวกัน เราก็วางหน้าบ้านเป็นคู่กันค่ะสำหรับกวักมรกตกระถางนี้นะคะ เป็นกวักมรกตใหญ่ค่ะ เป็นกวัก 21 เป็นส่วนใหญ่นะคะ กวัก 19 กวัก 21 กวัก 23 และเรายังได้กวัก 25 จากกระถางนี้ด้วยค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งกระถางกระถาง 18 นิ้วของกวักมรกตนะคะ ที่เราวางหน้าบ้านค่ะ และนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นกวักมรกตนะคะ จากกระถางแม่ที่2กระถาง 18 นิ้วนั่นแหละค่ะ เรามาใส่ 13 นิ้วนะคะ นั่นคือตรงกลางนี้เป็นกวัก 23 นะคะ ที่เรามีนะคะ เรายังมีกวัก 25 อีกนะคะ คุณแม่เพิ่งไปนับได้ในกระถางใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นกวักมรกตจากแม่ของเขาค่ะ ที่เราขยายมาด้านหน้าของเรือนเราเลยนะคะ นี่คือด้านหน้านะคะ ด้านในนู้นนะคะตำแหน่งในการวางนะคะค่ะไล่มาเลยนะคะตำแหน่งการวางที่ด้านหน้านะคะ ไล่เข้ามาเลยนะคะ ก็วางตรงกลางบ้าน อันนี้ก็เป็นกวัก 21 และกวัก 19 นะคะสำหรับกระถางนี้ที่แยกออกมาจากกระถางแม่ค่ะ อยู่ตรงกลางบ้านด้วยแผ่ออกไปเป็นเช่นนี้ ลักษณะนี้คือการแผ่กิ่งด้วยตัวของกวักมรกตเองนะคะ สวยงามเลยค่ะสำหรับกระถางนี้ตั้งบนโต๊ะทำงานเลยนะคะ คือกวักมรกตที่โต๊ะทำงานของคุณแม่เองค่ะนะคะ แล้วก็อยู่ตรงกลางด้านหน้านั้นเป็นการกระถางใหญ่ของกวักมรกตนะคะตำแหน่งการวางต้นไม้นะคะ กวักมรกตอยู่กระถางตรงกลางนี้ และอีกหนึ่งกระถางนะคะสำหรับกวักมรกตที่โต๊ะนะคะ เป็นโต๊ะที่เราต้อนรับนะคะ นี่คือกวักมรกตวางไว้เลยค่ะ เป็นกวักแคระนะคะ และก็ยังมีกวักมรกตที่ตั้งไว้ที่มุมรับประทานอาหารโต๊ะอาหารของเราด้วยค่ะ กวักกิ่งนี้ค่ะ ก้านนี้กวัก 25 ค่ะ อันนี้ต้องเอาไว้ในบ้านเลยค่ะ เพราะความสวยงามตรงนี้ ที่โต๊ะอาหารกวัก 19 กวัก 21 กวัก 23 และก็กวัก 25 สวยมากๆเลยค่ะ กลางบ้านเลยค่ะค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ด้วยกวักมรกตคือไม้มงคลกวักทรัพย์กวักรักกวักสุข ดังนั้นเราควรหาตำแหน่งวางที่เหมาะสมนะคะ กวักมรกตให้ออกซิเจนกับเราทั้งกลางวันและกลางคืนได้ด้วยนะคะ และก็ยังเป็นไม้มงคลนะคะ ที่ผู้คนนำไว้บูชานะคะ ถ้าท่านใดมีองค์นาคาองค์นาคีนะคะ ก็นี่แหละค่ะคือเกล็ดมังกรเกล็ดมรกตหรือเกล็ดพญานาคขอให้ท่านมีความโชคดีขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ติดตามกันใหม่แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ